เปิดวีรกรรมแสบสาวสวยคนใหม่ของนักร้องเสียงนุ่ม หนุ่มกะลา ที่แท้คนเดียวกับที่ทำ อาเล็ก ธีรเดช โดนทัวร์ลง เป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ต่อเนื่อง หลังจากนักร้องดัง หนุ่มกะลาซึ่งใช้ชีวิตคู่กับจูนภรรยามา 27 ปีออกมาไลฟ์แถลงว่าแยกกันอยู่มา 2 ปีอยู่ระหว่างคุยเรื่องหย่ากันดราม่ายังคงถล่มนักร้องดัง ไม่ขอโทษภรรยาสักคำแล้วช่วง 2 ปียังไม่หย่าไปยุ่งกับสาวอื่นถูกต้องหรือไม่นั้น ต่อมามีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่ง โพสต์คลิปที่ระบุว่าเป็นสาวคนใหม่ หนุ่มกะลาถ่ายไว้ ซึ่งเป็นคลิปที่ทำให้อาเล็กธีรเดชโดนถล่มด่ายับ เพราะในคลิปตอนอาเล็กเดินผ่านเธอเลยขอจับมือ แต่อาเล็กปฏิเสธอย่างมีมารยาทและบอกว่ามือเปียกเพิ่งเข้าห้องน้ำมา ในคลิปมีข้อความเขียนไว้ว่า อดจับมือเพราะพี่เขามือเปียกกกก ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่ทำให้อาเล็กโดนถล่มด่าเป็นดราม่าระอุอยู่ช่วงหนึ่งว่าถือตัว โดยทวิตเตอร์ที่มาแฉมีการโพสต์คลิป พร้อมข้อความด้วยว่า เผื่อใครยังไม่รู้ ผู้หญิงคนนี้คือคนเดียวกับที่ไปขอจับมืออาเล็ก แล้วไม่ได้จับเพราะเขาเพิ่งออกจากห้องน้ำอาแกร นางเลยเอาคลิปไปลงให้คนมาด่าเขา จนเป็นข่าวฮือหือเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหนุ่มกะลา คอมเมนต์จากชาวเน็ตคนอื่นบอกว่าเคยเห็นเธอทำแบบนี้กับดาราหลายๆคน